สมรักษ์ คำสิงห์อ่วมโดนตำรวจแจ้งสี่ข้อหาหนักปมสาวสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีหญิงวัย สิบเจ็ด ปี แจ้งความหลังอ้างถูกอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกล่วงละเมิดทางเพศในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นว่า วันนี้ได้ประชุมร่วมคณะทำงานเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ซึ่งผลในที่ประชุมได้พิจารณาคำกล่าวหาของผู้ถูกกล่าวหาและผู้เสียหายแล้ว สรุปว่าผู้กล่าวหาประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งนายสมรักษ์ คำสิงห์สี่ข้อหา ประกอบด้วยร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปี ร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจาร กระทำอนาจารเด็กอายุเกิน สิบห้า ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายและพยายามข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย และประสงค์ดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาที่สองผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สองข้อหา ได้ร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีและร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีไปเพื่อการอนาจารเบื้องต้นตำรวจมีพยานหลักฐานยืนยันว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคน มีพฤติกรรมในลักษณะร่วมกันพรากผู้เยาว์และพาบุคคลอื่นไปเพื่อกระทำอนาจารจึงแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าว ทั้งนี้จะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ส่วนจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวนยืนยันว่าตำรวจทำงานเย่ อ่างเต็มที่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย